และสำหรับช่วงเกษตรลุยสวนวันนี้ค่ะ เรามีเกษตรกรมืออาชีพที่อดีตเคยรับราชการทหาร ปัจจุบันหันมาทำการเกษตร ที่ตำบลโป่งอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งเกษตรกรท่านนี้ใช้ทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นเกษตรแบบผสมผสานด้วยนะคะ ปลูกพืชหลากหลายชนิดค่ะ และปัจจุบันก็สามารถสร้างรายได้เลี้ยงตัวเองไม่แพ้ใครเลยทีเดียว ไปติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
พันเอกธงชัยหมอยาไทย อดีตมีอาชีพรับราชการทหาร ปัจจุบันหันมาทำการเกษตรที่ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยเลือกทำการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ เป็นเกษตรผสมผสาน ปลูกพืชหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นมะนาว ขนุน ทุเรียน กล้วย เงาะ มะม่วง ปลูกถั่วฝักยาวในมุ้ง ป้องกันโรคแมลง โดยรายได้จากผลผลิตสามารถเลี้ยงดูตนเองได้อย่างดี
ศูนย์ของท่านผู้พันธงชัยหมอยาไทยนี้นะคะ จะเป็นศูนย์เครือข่ายของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอบางละมุงนะคะ ซึ่งจะเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรพอเพียง ทางสำนักงานเกษตรอำเภอบางละมุงก็จะเข้ามา ในส่วนของเวลามีโครงการหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเกษตรพอเพียง หรือส่วนของท่านผู้พันธงชัยหมอยาไทยค่ะ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอบางละมุงก็จะเชิญท่านไปอบรม ท่านก็จะไปทุกครั้งเลยที่ท่านมีโอกาส ส่งเสริมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคือท่านเป็นเกษตรกรที่หัวไวใจสู้ แล้วก็ท่านทำกิจกรรมของท่านต่อเนื่องอยู่แล้ว เช่น เจอแมลงบางอย่างที่ท่านยังไม่เคยเจอ ท่านก็จะติดต่อไปยังที่สำนักงานเกษตรอำเภอบางละมุงให้ช่วยเข้ามาดูแล ถ้ามีศูนย์เรียนรู้อยู่ในชุมชน ก็สามารถที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรที่เขาอยากจะผันตัวมาทำเกษตร แต่ยังไม่เคยทำได้เข้ามาเรียนรู้ง่ายๆ ไม่ต้องเดินทางไปไกล เพื่อประโยชน์ให้คนในชุมชนสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ ซึ่งบริบทของแต่ละชุมชนมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าคนในชุมชนเข้ามาเรียนรู้ในชุมชนของตัวเอง เขาก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ง่าย หรือถ้าเกิดแต่ละชุมชนเขามีการสลับสับเปลี่ยนกันมา เขาจะมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ซึ่งกันและกันนำไปใช้ในศูนย์เรียนรู้ของตัวเองได้ เกษตรกรต้นแบบนะคะหนึ่งเลยจะต้องเป็นผู้ที่หัวไวใจสู้ มีจิตสาธารณะค่ะ ท่านจะต้องเป็นคนที่มีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นลักษณะเด่นที่เราต้องการนะคะ ซึ่ง พอเราได้คนแบบนี้มาเป็นเกษตรกรต้นแบบของเรา เราก็จะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลย ท่านจะมีความอยากรู้อยู่แล้ว ท่านก็จะถามเรามา เราก็จะส่งเสริมได้ตรงเป้าหมายค่ะ
10 ไร่ครับผม ก็ปลูก ก็มีขนุน มีมะนาว มะพร้าว ทุเรียน มังคุด แล้วก็ลำไย แล้วก็กล้วย จุดเด่นของสวนเนี่ยจะมีผลไม้ที่ว่าขนุนเนี่ยจะเป็นพันธุ์ทองส้มที่มีรสชาติดีมาก แล้วก็มีทุเรียนที่ว่า โบราณปลูกไว้ประมาณสัก 30-40 ปีแล้วเป็นพันธุ์ชะนี ยิ่งทุเรียนนะยิ่งแก่ต้น แล้วก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์ที่มีรสชาติดี และจะเหลืออยู่ สวนเดียวของ บางละมุงแล้วครับที่ยังหลงเหลืออยู่สำนักงานเกษตรอำเภอบางละมุงได้เข้ามาช่วยผู้พันในเรื่องปุ๋ย นะและให้คำแนะนำเกี่ยวกับ การรักษาโรคและแมลงดีขึ้นก็โรคแมลงก็น้อยลงหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราทำและเห็นเป็นรูปธรรม อย่างปลูกต้นไม้ปลูกอะไรเนี่ย เราทำจริงจังโดยให้ใจเข้าไปเต็มร้อยอย่างเงี้ย ผลที่ได้ออกมาจากผลผลิตมันก็โอเคช่วยหนึ่ง ทำให้ต้นโตไว แล้วก็ต้นแข็งแรงเพราะและมันมีช่วยหาอาหารได้เยอะเพราะว่าโคนหนึ่งโคนเนี่ยมันจะมีประมาณ 4-5 ต้นในโคนเดียวกัน งั้นเพราะฉะนั้นอาหารที่มาจากรากแก้วหลายๆต้นเนี่ยก็จะช่วยให้ต้นนั้นโตไว แล้วกันลม แล้วก็กัน แมลงกันหนอนที่ว่ามากินน่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบไม้ของในสวนเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นปุ๋ยหมักที่เราเห็นเนี่ยนะก็ปุ๋ยหมักเราก็จะมากวาดมาแล้วก็เอาไปหมักหรือไม่ก็กวาดรวมเพื่อจะให้เขาเป็นปุ๋ยอยู่ ในโคนต้นไม้เลยลดต้นทุนโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยมาใส่จากที่เรามาทำตรงเนี้ย หนึ่งเราได้ เพื่อนได้หลายคน แล้วก็ได้แบบแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน แบ่งปันผลผลิตเรามีอย่างนี้เราก็ แบ่งปันเขาเขามีเขาก็แบ่งปันเราส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ซะมากกว่านอกเหนือจากการที่เราขายเนี่ยเราจะได้ น้ำใจกลับคืนมา
ซึ่งผู้พันธงชัยมีแนวคิดที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียง คือการลงมือทำแล้วมีความสุข สุขกาย สุขใจ สุขกับการให้และแบ่งปัน สิ่งไหนไม่รู้ให้ลงมือทำแล้วจึงจะสำเร็จ ให้เริ่มจากสิ่งที่รัก สิ่งที่ชอบ แล้วจะมีแรงผลักดันในการทำ
และสำหรับในช่วงหน้าค่ะเรามีข่าวสารดีๆเกี่ยวกับงานเกษตรแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามกันค่ะ
พ่อใครมา
สวัสดีครับ ปีนี้ปลูกข้าวรัฐบาลประกันรายได้ให้เงินชดเชย ถ้าขายได้ต่ำกว่าราคาประกันได้สิทธิ15 ตุลาปีนี้ถึง 28 กุมภาปีหน้า ส่วนภาคใต้ 1 กุมภาถึง 31 พฤษภาคม 63
ถ้าเกี่ยวก่อน 15 ตุลาล่ะ
ก็ได้สิทธิ15 ตุลาครับ
และคนที่เกี่ยวช่วงอื่นๆล่ะครับ
ได้สิทธิตามวันที่แจ้งไว้ครับ
แต่ข้าวเราปลูกไว้กินเองนะพ่อ
จะปลูกกินปลูกขายหรือเสียหายจากภัยแล้งน้ำท่วมก็ได้สิทธิ์นะครับ
สอบถามได้ที่ธกสใกล้บ้าน สายด่วนกรมการค้าภายใน 1569
โครงการประกันรายได้เกษตรกรทำได้ไวทำได้จริง โดยกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อย่าเพิ่งสิ้นหวัง อย่าหมดกำลังใจ อย่าไปท้อแท้ ขอแค่มองหาโอกาส ความหวังจะไม่มีวันหมด อนาคตยังคงสดใส กำลังใจยังเต็มเปี่ยม อนาคตสว่างจ้าด้วยธงฟ้าประชารัฐ